คอนโด feel บ้านย่านรัชดาเป็นแบบ
ที่
2 ห้องนอน renovate ใหม่ใช้เฟอร์แบรนด์ชั้นนำที่เดินทางง่ายมาก
รี ใกล้
MRT สุทธิสาร
เพียงแค่ 900 เมตร
และนั่งต่อแค่ 2 สถานีถึงทั้งเดอะสตรีทรัชดา
ก็
บิ๊กซีรัชดา รวมถึงจ๊อดแฟร์รัชดาและนั่งต่ออีกนิดก็ถึงเซ็นทรัลพระราม
และ
9 เลย โดยห้องนี้จะเป็นรูปแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 โซนครัว มาในขนาด 70 ตารางเมตร ถือว่ากว้างมาก อยู่ได้ทั้งครอบครัวเลย โดยที่นี่ตกแต่งมาให้อย่างดี ใช้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ชั้นนำในราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14 แบงค์เทาเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะย่านกลางเมืองแบบนี้ และดีกี่ห้องที่ให้ของมีคุณภาพขนาดนี้ และที่สำคัญเขารื้อแม้กระทั่งยันกระเบื้องเลย แล้วปูด้วยกระเบื้องยาง SPC ที่ทนทานและก็กันน้ำ100%และยังกันลามไฟอีกด้วย อย่างโซนโต๊ะทานข้าวตรงนี้ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ซึ่งจะอยู่ติดกับโซนครัวเลย โซนครัวมีทั้งเตาแล้วก็ฮูดดูดควัน และมีของแถมอย่างอื่นอีก เฉพาะห้องนี้เท่านั้นนะทุกคน พาไปดูห้องนอนแรกกันก่อนเลย ห้องนี้มาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ ตกแต่งงานผนังมาให้อย่างดี บอกเลยว่าเราชอบไฟซ่อนของเขามาก ช่วยเพิ่มบรรยากาศได้ดีสุดๆ และห้องนี้มีระเบียงด้วยนะ ระเบียงก็ติดตะข่ายกันนกมาให้แล้วเรียบร้อย แอร์คอมเพรสเซอร์หันออกด้านนอก ไม่ต้องกลัวร้อน ตรงหัวเตียงก็มีไฟห้อยมาด้วย สวยสุดๆ ติดตั้งแอร์ carrier มาให้แล้วเรียบร้อย โซนแต่งตัวมีให้ครบเลย ทั้งโต๊ะเครื่องแป้งและก็ตู้เสื้อผ้า ห้องนี้คือตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่มาก เหมือนอยู่บ้านยักษ์เลยทุกคน ไปดูห้องนอนที่ 2 กันบ้าง ห้องนอนนี้จะตกแต่งคล้ายๆห้องนอนแรกเลย ต้องยอมรับเลยว่าห้องนอนทั้งสองห้องตกแต่งงานผนังเหมือนอยู่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเลยอะห้องนี้จะมีเตียงขนาด5ฟุตมาให้ ระเบียงก็ติดตะข่ายกันนกมาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมโซนแต่งตัวที่มีโต๊ะเครื่องแป้งและก็ตู้เสื้อผ้าเหมือนกัน แล้วก็ยังติดแอร์ carrier ไปให้อีกด้วย ไปดูห้องน้ำกันบ้าง ด้วยความที่ขนาดพื้นที่ใช้สอยเขาเยอะ ห้องน้ำก็เลยกว้างสุดๆ มีให้ครบทั้งซิงค์ล้างจาน เครื่องซักผ้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์และยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีหนึ่งเครื่อง ส่วนกลางที่นี่มีให้ครบทั้งฟิตเนสที่กว้างมาก รวมถึงสระว่ายน้ำที่มีครบทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่เลย ชั้นที่เป็นส่วนกลางก็มีร้านกาแฟ ร้านซักรีด รวมถึงร้านสะดวกซื้อ ถือว่าค่อนข้างครบเลย ส่วนใครปวดเมื่อยก็มีร้านนวดมาให้ด้วย แทบไม่ต้องออกไปไหนแล้วทุกคน ใครสนใจต้องรีบทักเลย